สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับครูอิริยาภรณ์ นิโรรัมย์เป็นอย่างไรบ้างคะครั้งที่แล้วนักเรียนได้เรียนเรื่องเหตุการณ์ทางกรุงหงสาวดีว่าสมเด็จพระมหาอุปราชานั้นพระองค์เดินทัพจากหงสาวดีมาถึงที่ไหนกันแล้วแต่ว่าในวันนี้เราจะทราบว่าสถานที่ที่สองที่สมเด็จพระมหาอุปราชานั้นยกทัพมาคือที่ใดและมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างค่ะเริ่มกันเลยค่ะลางร้ายของพระมหาอุปราชาสมเด็จพระมหาอุปราชานั้นเดินทัพมาถึงที่พนมทวนเห็นไหมคะเดินทัพออกจากหงสาวดีนักเรียนต้อง จดจำเส้นทางการเดินทัพ สักนิดหนึ่งงั้นเรามาทบทวนเส้นทางการเดินทัพของพระมหาอุปราชาค่ะเส้นทางแรกออกเดินทัพจากหงสาวดีแล้วผ่านมาทางด่านเจดีย์3องค์ที่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็เดินทัพต่อมาจนถึงพนมทวนนะคะพนมทวนอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีเช่นเดียวกันเห็นไหมคะว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นล่ะทำไมเป็นลางร้ายย้อนกลับไปในเหตุการณ์ที่1พระมหาอุปราชาโหรได้ทำนายว่าพระองค์นั้นมีเคราะห์ถึงฆาต แต่พอมาเหตุการณ์ที่สองก็มีลางร้ายเกิดขึ้นเหตุการณ์อะไรมาดูค่ะ พระฝืนทุกทเวศกล้ำแกล่ครวญทเวศก็คือคร่ำครวญเสียใจเศร้าโศกด้วยใจที่เป็นทุกข์ขับคด
บทจร
จวนจักเพลคดหรือคดชะก็คือช้างเพลหรือเวลาโพลเพลก็คือเวลาใกล้ค่ำมาถึงตำบลพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีมีลางร้ายก็คือลางบอกเหตุเหตุอนาถหนักเออาจให้ชนเห็นเหตุการณ์อะไรล่ะมาดูในบทต่อมาค่ะเกิดเป็นหมอกมืดห้องเวหาหนเฮยลมชื่อเวรัมพาพัดคลุ้มลมเวรัมพาตัดมาจากคำว่าเวรัมพวาดหมายถึงลมที่พัดหมุนด้วยอำนาจเวรกรรมคล้ายกับลมบ้าหมูหรือลมเพชรหึงนั่นเองฉะนั้นลมเวรัมพาก็คือลมที่เกิดจากอำนาจเวรกรรมหวนหอบหักฉัตตราคชขาดลงแฮแลธุลีกลัดกลุ้มเกลื่อนเพียงจากผันแสดงให้เห็นว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้พระมหาอุปราชานั้นต้องเป็นทุกข์มากกว่าเดิมอีกเพราะมีเหตุการณ์ครั้งแรกเนี่ยเป็นทุกข์อยู่แล้วแต่พอมาเจอเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นยังไงคะเกิดเป็นท้องฟ้าเป็นยังไงคะมืดฟ้ามัวดินมาเลยแล้วก็เกิดลมพัดมาอย่างกับพายุหมุนนั่นเองหวนหอบหักฉัตตรา บนหลังช้างจะมีฉัตรกั้นอยู่บนหลังช้างแสดงให้เห็นถึงว่าแม่ทัพหรือคนที่นำทัพมาในครั้งนั้นเนี่ยเป็นใครแลธุลีกลัดกลุ้มเกลื่อนเพียงจักผันจะแสดงให้เห็นว่าลมที่พัดมานั้นเนี่ยมันรุนแรงมากและผู้ประพันธ์ได้ใช้โวหารภาพพจน์แบบอุปมาสังเกตจากอะไรคำว่าเพียงนั่นเองคำว่าจักผันก็คือมันหมุนเร็วมากจนทำให้ฉัตรที่อยู่บนหลังช้างนั้นหักลงนั่นเองพระมหาอุปราชาเห็นเหตุการณ์ดังนั้นแล้วเนี่ยถือว่าเป็นยังไงคะสัญลักษณ์ของลางร้ายสะท้อนความเชื่อเรื่องลางบอกเหตุนั่นเองมาดูโคลงในบทต่อมาค่ะพระพลันเห็นเหตุไซเสียวดวงแดเอ่ยถนัดดั่งภูผาหลวงตกต้อง ในโคลงบาทนี้ก็ใช้โวหารภาพพจน์แบบอุปมาเช่นเดียวกันพอมีเหตุการณ์เกิดขึ้นลมเวรัมพาพัดมาทำให้พระมหาอุปราชานั้นรู้สึกตกใจมากเหมือนกับเขาพระสุเมรุนั้นมาตกต้องพระวรกายของพระองค์นั่นเองโวหารภาพพจน์แบบอุปมาสังเกตจากคำว่าดั่งกระมากระเหม็นซวงสั่นซีดพักนาก็คือประมาเกิดความตกใจสั่นซีดพักนาพักก็คือพระพักของพระองค์นั้นเป็นไงคะนักเรียนจะเห็นในอาการต้องจินตนาการตามว่าถ้าสมมุติเราเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเราจะเป็นดังเฉกเช่นพระมหาอุปราชาหรือไม่นะคะณอารมณ์ตอนนี้อารมณ์ความรู้สึกตอนนี้ของพระองค์หนักหฤทัยท่านร้องเรียกให้โหรทายเป็นอย่างไรคะพอเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วเกิดลมเวรัมพาฉัตรที่อยู่บนหลังช้างหักลงก็เรียกให้โหรนั้นมาทำนายซึ่งครูได้อธิบายไปในเบื้องต้นว่าโหรนั้นในการตัดสินของโหราจารย์นั้นมีผลต่อการตัดสินใจของพระมหากษัตริย์เป็นอย่างมากแต่พอโหรทำนายว่าเป็นอย่างไรมาดูกันค่ะทั้งหลายล้วนจบแจ้งเจนไสยศาสตร์แฮ เห็นตระหนักแน่ในเหตุห้าวเหตุห้าวก็คือเหตุร้ายที่จะเกิดขึ้นจากทูลบ่ทูลไทยเกรงโทษท่านนาเสนอแต่ดีกลบร้าวเกลื่อนร้ายกลายดี คำประพันธ์บทนี้แสดงว่าโหรทำนายในความเป็นจริงหรือไม่นักเรียนมาดูในบาทสุดท้ายเสนอแต่ดีกลบร้าวเกลื่อนร้ายกลายดีแสดงให้เห็นว่าโหรกลับคำทำนายนั่นเองเพราะเกรงกลัวพระราชอาญาถ้าหากว่าทูลความจริงออกไปทำไมต้องเกรงกลัวมาดูในบทต่อมาค่ะเหตุนี้ผิวะเช้าชั่วฉุกเข็นอ่านว่า ผิวะไม่ได้อ่านว่าผิวนะคะนักเรียนเหตุนี้ผิวะเช้าชั่วฉุกเข็นผิวะหมายความว่าหากว่าเหตุนี้หากว่าเกิดขึ้นเวลาเช้าเนี่ย เหตุไม่ดีมันจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีแน่นอนเกิดเมื่อยามเย็นดีดอกไทยเห็นไหมคะเกิดเวลาเย็นเนี่ยพระองค์จะได้รับชัยชนะอย่าคุณอย่าลำเค็ญใจเจ็บพระเอ่ยพระจักลุลาภได้เผด็จเสี้ยนศึกสยาม โหนได้ทูลถวายพระมหาอุปราชาว่าเหตุการณ์ที่พระองค์ได้ประสบพบเจอนั้นถ้าเกิดเวลาเช้าเนี่ยไม่ดีแต่เกิดในเวลาเย็นพระองค์จะได้รับชัยชนะอย่าหมองหม่นพระทัยไปเลยพระองค์นั้นจะได้รับชัยชนะในการทำศึกสงครามกับ กรุงศรีอยุธยาในครั้งนี้นั่นเองเห็นไหมคะพระจักลุลาภได้ก็หมายความว่าพระองค์จะได้รับชัยชนะในครั้งนี้นั่นเองเห็นไหมคะแต่ถามว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยถ้าในความเป็นจริงแล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นในเวลาใดนักเรียนต้องย้อนกลับไปที่โครงบทแรกที่ครูบอกว่าสมเด็จพระมหาอุปราชานั้นเดินทัพมาถึงพนมทวนในเวลาเย็นนั่นเองและเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นในเวลาเย็นแสดงให้เห็นว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นลางบอกเหตุอีกเหตุการณ์หนึ่งเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วลางบอกเหตุมีอยู่กี่ประการแล้วนะคะให้นักเรียนจดบันทึกไว้ด้วยเดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันในช่วงสุดท้ายนะคะ ต่อไปค่ะพระมหาอุปราชาทรงรำพึงถึงพระราชบิดาพระราชบิดาก็คือพระเจ้านันทบุเรงนั่นเองอาจอมจักรพรรดิผู้เพ็ญยศ จอมจักรพรรดิก็คือพระเจ้านันทบุเรงพระราชบิดาแม้พระเสียเอารถแก่เสี้ยนเสี้ยนในที่ก็คือข้าศึกศัตรูจากเจ็บอุราระทศทุกใหญ่หลวงนาถนัดดังพาหาเฮี้ยนหันกลิ้งไกลองค์ในบาทสุดท้ายนะคะถนัดดังพาหาเฮี้ยนหันกลิ้งไกลองค์เป็นการใช้โวหารภาพพจน์แบบอุปมาเป็นการเปรียบสิ่งหนึ่งเหมือนอีกสิ่งหนึ่งนั่นเองโดยใช้คำสังเกตจากคำก็คือคำว่าอะไรคะคำว่าดั่งนั่นเองซึ่งโวหารภาพพจน์แบบอุปมาเป็นโวหารภาพพจน์ที่ง่ายถ้าหากเราสังเกตจากคำนั่นเองฉะนั้นคำว่าพาหาก็หมายถึงแขนถ้าจะเปรียบเทียบว่า พระมหาอุปราชารำพึงถึงพระเจ้านันทบุเรงหากว่าแม้จะเสียพระราชโอรสในการทำศึกสงครามครั้งนี้นะคะ พระองค์ก็จะเป็นอย่างไรคะ เป็นทุกข์ยิ่งนัก เหมือนกับแขนด้านขวาด้านซ้ายขาดไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราเปรียบเทียบถ้าเป็นตัวเราเอง เหมือนกับมือขวามือซ้ายเห็นไหมคะ คนที่เป็นมือขวาสมมติว่าครูสอนวิชาภาษาไทย ครูก็จะมีเพื่อนที่มีความรู้ความสามารถที่สามารถช่วยแก้ปัญหาครูได้ ก็เรียกว่าเป็นมือขวานั่นเอง ก็คนที่สามารถช่วยแก้ปัญหาหรือว่าคนที่ใกล้ชิดคนที่เราไว้วางใจในการทำงานได้นั่นเอง แต่นักเรียนต้องคิดสักนิดว่าในอารมณ์ความรู้สึกตอนนี้ของพระมหาอุปราชาเป็นอย่างไรคะ ก็คือเศร้าเสียใจนั่นเอง เพราะเจอเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้น แล้วตนเองยังต้องเป็นอย่างไรคะ ต้องจากบ้านจากเมือง จากนางอันเป็นที่รักมา จากพระราชบิดามาเพื่อต้องทำการรบนั่นเอง ยิ่งทำให้เป็นทุกข์ยิ่งนัก ณรงค์นเรศด้าวดัสกร ณรงค์ในที่นี้คือการต่อสู้ นเรศหมายถึง สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั่นเอง ดัสกรคือข้าศึก การที่จะต่อสู้หรือการที่จะมาทำการศึกสงครามกับสมเด็จพระนเรศวรในครั้งนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะสู้ได้ เหตุใดพระมหาอุปราชาจึงคิดเช่นนั้น นักเรียนมาดูในโคลงบาทต่อมา ใครจักอาจออกรอนรบสู้ นักเรียนมาดูในโคลงบาทนี้ พระมหาอุปราชากล่าวว่าไม่มีใครที่จะทำศึกสงครามสู้สมเด็จพระนเรศวรมิได้เลย เสียดายแผ่นดินมอญพลันมอดม้วยแห่ เหตุบ่มีมือผู้อื่นต้านทานเข็น พระมหาอุปราชาก็กล่าวว่าไม่มีใครที่จะต้านทานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้เลยนะคะ เสียดายแผ่นดินมอญที่จะต้องมาสิ้นในช่วงเวลานี้นั่นเอง ต่อไปค่ะ เอ็นดูภูทะเรศเจ้าจอมถวัลย์ เปลี่ยวอุระราชรันทดแท้ พระชนชราครันครองภพพระเอ่ย เกรงบพิตรจักแพ้เพลียงพล้ำศึกสยาม จากคำประพันธ์โคลงนี้ ครูเน้นคำให้นักเรียนดูว่าคำว่าภูทะเรศเจ้าจอมถวัลย์ราช พระ บพิตรเป็นการหลากคำที่หมายถึงพระมหากษัตริย์พระมหากษัตริย์ในที่นี้ก็หมายถึงใครคะพระเจ้านันทบุเรงนั่นเองบทนี้หมายความว่าพระมหาอุปราชาได้รำพึงถึงพระราชบิดากล่าวว่าพระองค์นั้นมีพระชนมายุที่ชราภาพนักแล้วก็เกรงบพิตรจักแพ้เพลียงพล้ำศึกสยามเกรงว่าตัวพระองค์เองนั้นเป็นอย่างไรคะจะพ่ายแพ้ศึกสยามหรือพ่ายแพ้ศึกในกรุงศรีอยุธยาในครั้งนี้นั่นเองสงครามครานี้หนักใจเจ็บใจนาแสดงให้เห็นว่าอารมณ์ความรู้สึกตอนนี้เนี่ยเป็นทุกข์มากและในใจก็เกรงกลัวในการที่จะทำศึกสงครามเรียมเร่งแหนงหนาวเหน็บอกโอ้เห็นไหมเรียมเป็นคำที่ใช้แทนตัวผู้พูดก็คือพระมหาอุปราชาแหนงหนาวเหน็บเป็นการเล่นสัมผัสอักษรในวรรคเดียวกันนะคะเห็นว่าเป็นลักษณะเด่นอย่างหนึ่งในการแต่งคำประพันธ์โลกตายหรือใครเก็บผีฝากพระเอ่ยผีจักเท้งที่โพลที่เพลใครเผาพระองค์นั้นก็ได้รำพึงรำพันถึงพระราชบิดาต่อว่าหากว่าพระองค์นั้นสิ้นพระชนไปจะมีใครบ้างเป็นไงคะเป็นการเล่นคำเชิงถามจะมีใครบ้างที่จะเก็บพระศพนั้นกลับไปที่หงสาวดีผีจักเท้งที่โผล่คำว่าเท้งในที่นี้ก็คือทิ้งนั่นเองที่โผล่ที่เพลก็คือที่มืดมัวว่างเปล่าเปลี่ยวนั่นเองก็คือทิ้งให้เปล่าเปลี่ยวเดียวดายเป็นลักษณะการถามเป็นลักษณะการเล่นคำเชิงถามโดยที่ไม่ได้ต้องการคำตอบว่าใครจะเป็นคนที่นำพระบรมศพนั้นกลับไปที่หงสาวดีนั่นเองค่ะพระเนานคเรศอ้าเอองค์พระในที่นี้หมายถึงพระเจ้านันทบุเรงพระราชบิดานั่นเองเนาในที่นี้หมายถึงอยู่นะคะพระเจ้านันทบุเรงประทับอยู่ที่หงสาวดีแต่เพียงลำพังหรือบ่มีใครคงคู่ร้อนเห็นไหมคะในบาทนี้ก็เป็นลักษณะการเล่นคำเชิงถามเช่นกันคงไม่มีใครที่จะเป็นคนคู่คิดเพื่อนคู่คิดให้กับพระราชบิดานั่นเองจากริจากเริ่มรงรือลุแล้วแฮ พระจักขุนจักค้อนจักแค้นคับสวงจากโครงบทนี้แสดงให้เห็นว่าพระมหาอุปราชานั้นก็รำพึงถึงพระราชบิดาว่าพระองค์นั้นก็จะอยู่ในเมืองเพียงลำพังนั่นเองโดยที่ไม่มีใครนั้นเป็นเพื่อนคอยให้คำปรึกษานั่นเองค่ะในบทนี้พระคุณตวงเพียบพื้นภูวดลภูวดลก็คือพื้นแผ่นดิน เต็มตลอดอ่านว่าตลอดหมายถึงตลอดเต็มตลอดแหล่งบนบ่อนใต้พระเกิดพระก่อชนชุบชีพมานาเกรงบ่ทันลูกได้กลับเต้าตอบสนองคำว่าเต้าเป็นคำที่มาจากภาษาเขมรหมายความว่าไปในบทนี้เป็นโครงที่กล่าวถึงพระมหาปราชานั้นแสดงถึงความกตัญญูความรักที่มีต่อพระราชบิดาเกรงว่าพระองค์นั้นไม่ได้กลับไปตอบแทนบุญคุณเพราะพระราชบิดานั้นเป็นผู้ที่เลี้ยงดูพระองค์มาแสดงให้เห็นถึงความกตัญญูของพระมหาอุปราชาอีกบทหนึ่งในบทนี้ก็ถือว่าเป็นบทที่มีความสำคัญนะคะให้นักเรียนจดจำไว้หากสมมุติว่าคุณครูถามว่าโครงบทใดที่แสดงถึงคุณลักษณะของพระมหาอุปราชาที่แสดงถึงความกตัญญูนั่นเองเราสามารถที่จะวิเคราะห์จากคำศัพท์และคำประพันธ์ได้เห็นไหมคะเรียนวรรณคดีต้องมีจินตนาการต้องคิดตามตลอดเวลาทุกวินาทีนักเรียนจะพลาดไม่ได้เลยนะคะเพราะเหตุการณ์ถ้าเราไม่ได้คิดตามแล้วเราก็จะมองไม่เห็นภาพว่าเหตุการณ์ในตอนนี้เราถึงไหนแล้วพระสุบินและพระนิมิตของพระนเรศวร พระสุบินก็คือความฝันพระนิมิตก็คือเหตุที่ให้เกิดขึ้นให้เราทราบของพระนเรศวรว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง พระสุบินและพระนิมิตของพระนเรศวรเทวันแสดงเหตุให้สังหรณ์เห็นแฮเห็นกระแสสาครหลังล้นไหลลบวนาดรแดนตกทิศนาพระแต่เพ่งรือพ้นที่น้ำนองสาย ในตอนนี้นะคะก็จะย้ายมาถึงกล่าวถึงสมเด็จพระนเรศวรแล้วก่อนหน้านี้กล่าวถึงพระมหาอุปราชาตัดฉากมาที่ไทยบ้างกรุงศรีอยุธยาบ้างพูดถึงพระนเรศวรนะคะว่าพระสุบินและพระนิมิตของพระนเรศวรเทวันแสดงเหตุให้สังหรณ์เห็นแฮ เห็นกระแสสาครหลังล้น ไหลลบวนาดรแดนตกทิศนาพระแต่เพ่งรือพ้นที่น้ำนองสายในโครงบทนี้แสดงให้เห็นว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงพระสุบินเห็นน้ำท่วมป่ามาทางทิศตะวันตกคำไหนคะที่หมายถึงทิศตะวันตกจะอยู่ในบาทที่3วรรคที่6นั่นเองเห็นไหมคะแดนตกทิศนาก็คือแผ่นดินทางทิศตะวันตกก็คือ หงสาวดีหรือพม่านั่นเอง ต่อไปค่ะ พระกรายกรย่างเยื้องจรลี พระในที่นี้คือสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่พระองค์ทรงพระสุบินเห็นว่ามีสายน้ำไหลบ่ามาทางทิศตะวันตก ลุยมหาวารีเลี้ยวกว้าง เดินลุยไปในน้ำที่มีกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวกราก พอพานพระกุมพี กุมพีหมายถึงจระเข้ไปเจอจระเข้ตัวใหญ่ตัวหนึ่งโถมปะทะเจ้าช้างจักเคี้ยวขบองค์ เจ้าช้างหมายถึงสมเด็จพระนเรศวร จระเข้ตัวนั้นจะเข้ามาทำร้ายพระองค์นั่นเอง เหตุการณ์ต่อมาค่ะนฤบดีโถมถีบสู้ศึกทาน ศึกทานก็คือศึกในน้ำก็คือสู้กับจระเข้ตัวใหญ่ที่เห็นนั่นเอง ฟอนฟาดสุงสุมานมอดมวย สุงสุมานหมายถึงจระเข้เช่นกัน ฟอนฟาดสุงสุมานมอดมวย ก็คือว่าสมเด็จพระนเรศวรนั้นสู้และฆ่าจระเข้ตัวนั้นตาย สายสิญจน์ซึ่งนองพนานหายเหือดแห้งแห่ เมื่อจระเข้ตายทันทีเป็นอย่างไรคะ สายน้ำที่ไหลบ่ามาท่วมป่านั้นเนี่ยแห้งสนิททันที พระเร่งปรีดาด้วยเผด็จเสี้ยนเสกกระใส แสดงให้เห็นว่าพระองค์นั้นเมื่อฆ่าจระเข้ตายก็ถือว่า ชนะข้าศึกนั่นเอง ทันใดดิลกเจ้าจอมถวัลย์ สางพทมถวิลฝันห่อนรู้ พระหาพระโหนพลันพลางบอกฝันนา เร็วเร่งทายโดยกระทู้ที่ถ้อยตูแถลง พระองค์ตื่นจากบรรทมก็เรียกให้โหรนั้นมาทำนาย พระองค์นั้นได้เล่าพระสุบินให้กับโหรได้ฟังค่ะในโครงบทนี้เป็นความเชื่อทางด้านโหราศาสตร์ และมาดูว่าโหรนั้นได้ทำนายว่าอย่างไร พระโหรเห็นแจ้งจบในมูลฝันแฮ ถวายพยากรณ์ทูลแด่ไทย สุบินบดินศูนย์ฝันใฝ่นั้นรือ หากเทพสังหรณ์ให้ที่ราชรู้เป็นกล ในความฝันโหรได้ทำนายว่าจากพระสุบินของพระนเรศวรมหาราชนั้น ฝันเพราะเทวดาดลใจให้รู้ล่วงหน้านั่นเอง มาดูคำว่าเทพสังหรณ์ เทพสังหรณ์ให้ที่ราชรู้เป็นกล เป็นความเชื่อเกี่ยวกับพระสุบินนิมิตนั่นเอง มีทั้งหมด 4 ประเภทด้วยกันนะคะ ประเภทแรกบุพนิมิตก็คือฝันบอกลางล่วงหน้า จิตนิวรณ์ฝันเพราะจิตผูกพันเป็นห่วง เทพสังหรณ์ฝันเพราะเทวดาดลใจให้ร่วงรู้ธาตุโขบฝันเพราะธาตุต่างๆในร่างกายไม่ปกติแต่ความฝันพระสุบินของสมเด็จพระนเรศวรนั้นอยู่ในประเภทที่ 3 ก็คือเทพสังหรณ์นั่นเองก็คือฝันเพราะเทวดาดลใจให้รู้ล่วงหน้านั่นเองค่ะ นุสนซึ่งน่านน้ำนองพนาสนเฮยหนปัจฉิมทิสาท่วมไซ คือทัพอริรามันหมู่นี้นาสมดังลักฝันไทยทเรศนั้นอย่าแหนงในโครงบทนี้โหนได้ทำนายว่าสายน้ำที่ไหลบ่ามาทางแนวป่าทางทิศตะวันตกก็คือกองทัพของพม่านั่นเองเห็นไหมคะคือทัพอริรามันหมู่นี้นาหมายความว่าสายน้ำที่ไหลบ่ามาทางแนวป่าทางทิศตะวันตกก็คือกองทัพของพม่าพระองค์นั้นจะได้รับชัยชนะตามที่พระองค์นั้นพระสุบินแน่นอนต่อไปค่ะเหตุแห่งราชพ้องภัยชลาภัยชลาในที่นี้หมายถึงศึกทางน้ำได้แก่อุปราชาเชษผู้ เหตุใด คำประพันธ์ผู้ประพันธ์จึงใช้คำว่าเชษในที่นี้ก็คือพระเชษฐาก็คือพี่นั่นเองหมายถึงพระมหาอุปราชาผู้มีอาวุโสกว่าเมื่อครั้งสมเด็จพระนเรศวรมหาราชประทับอยู่กรุงหงสาวดีเคยทรงเรียกพระมหาอุปราชาว่าพระเชษฐานั่นเองสงครามซึ่งเสด็จครานี้ใหญ่หลวงแห่แท้จักถึงยุทธสู้ศึกช้างสองชนเป็นการกระทำยุทธหัตถีระหว่างสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกับพระมหาอุปราชา สองขัตติยายุรญาตยังเกยราชหอทัพขุนคดขับช้างเทียบทวยหานเพียบแผ่นภูดูมหิมาดาดาษสะพราดพร้อมโดยขบวนองค์อดิศวรสองกษัตริย์เห็นไหมคะ หมายถึง การเดินทัพในครั้งนี้สองขัตติยาสองขัตติยะก็หมายถึงสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกับสมเด็จพระเอกาทศรสพระองค์นั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังเกยนะคะคำว่าเกยหมายถึงเกยขนาดเล็กเคลื่อนย้ายไปได้สำหรับเจ้านายใช้เป็นที่เสด็จขึ้นหรือลงพาหนะนั่นเองดาดาษหมายถึงมากมายก็หมายถึงกองทัพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะพร้อมที่จะยกกระบวนทัพไปสู้ศึกกับหงสาวดีนั่นเอง บัดเดี๋ยวไทยทฤษฎีพระศรีสารีริกบรมธาตุไขโอภาสโสภิต ช่วงชาวลิตพ่างผล ส้มเกลี้ยงกลกุก่องฟ้องฟ้าฝ่ายทักษิณผินแวดวงตรงทัพนับคำรบสามคราเป็นทักษิณาวัดเวียนไหว้ฉวัดเฉวียนอัมพรผ่านไปอุดรโดยด้าวพลางบพิตรโทเท้าท่านตั้งสดุดีอยู่นา ร่ายบทนี้แสดงให้เห็นว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกับสมเด็จพระเอกาทศรสเสด็จพระราชดำเนินพร้อมที่จะเคลื่อนกองทัพไปสู้ศึกกับพระมหาอุปราชานั่นเองแต่ก่อนที่จะเดินทัพไปได้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือพระศรีสารีริกบรมธาตุหมายความว่าพระบรมอัฐิของพระพุทธเจ้านั่นเองไขโอภาสโสภิตส่องแสงสว่างสวยงามช่วงชาวลิตพ่างผลเห็นไหมคะในวรรคนี้ใช้โวหารภาพพจน์แบบอุปมาสังเกตจากคำว่าพ่างเหมือนกับอะไรคะส้มเกลี้ยงผลส้มเกลี้ยงที่สุกใสสวยงามฟ่องฟ้าฝ่ายทักษิณ มาทางทิศตะวันตกผินแวดวงตรงทัพนับคำรบสามคราเป็นทักษิณาวัตรเวียนเวียนขวาอย่างเข็มนาฬิกาจากทางทิศใต้แล้วเป็นอย่างไรคะไหว้ฉวัดเฉวียนอัมพรผ่านไปอุดรโดยด้าวจากทิศใต้ไปทางทิศเหนือซึ่งเวียนขวาอย่างเข็มนาฬิกาพลางบพิตรโทเท้าท่านตั้งสดุดีอยู่นาทั้งสองพระองค์พอเห็นเหตุการณ์ดังนี้แล้วพระองค์ก็ตั้งสดุดีตั้งจิตอธิษฐานขอให้พระองค์นั้นเป็นอย่างไรคะในการทำศึกสงครามครั้งนี้ให้ได้รับชัยชนะนั่นเองค่ะจากเนื้อหาที่กล่าวไปในเบื้องต้นนักเรียนก็จะทราบแล้วว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ลางร้ายของพระมหาอุปราชามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างและเหตุการณ์ที่ประสบพบเจอแล้วก็กล่าวถึงสมเด็จพระนเรศวรมหาราชพระองค์นั้นทรงพระสุบินเห็นจระเข้ตัวใหญ่จระเข้ก็หมายถึงพระมหาอุปราชาพระองค์นั้นใช้พระแสงดาบเป็นอย่างไรคะฆ่าจระเข้ตัวนั้นตายโหรก็ได้ทำนายว่าพระองค์จะได้รับชัยชนะในการทำศึกครั้งนี้นั่นเองค่ะกิจกรรมท้ายบทเรียนนะคะครูฝากไว้อยู่2ข้อด้วยกันนะคะข้อที่1ให้นักเรียนเขียนแสดงความคิดเห็นว่าเพราะเหตุใดพระมหาอุปราชาจึงไม่ยกเลิกการทำสงครามถึงแม้ว่าจะประสบกับเหตุการณ์ที่เป็นลางบอกเหตุร้าย ข้อที่ 2 ให้นักเรียนอ่านและสรุปเนื้อเรื่องลิลิตตะเลงพ่ายตามหัวข้อดังต่อไปนี้ ช้างทรงของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและพระเอกาทศรสฝ่าเข้าไปในกองทัพข้าศึก และให้นักเรียนนั้นเลือกอ่านเนื้อเรื่องเพิ่มเติมในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน